อาจารย์กุลเชษฐ์ เล็กประยูรผู้ช่วยคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ จากกล่อง บี ยู Talk เนี่ยนะครับผมมองความเชื่อมโยงอย่างนี้กันละกันนะครับกล่องเนี่ยมีทั้งหมดหกด้านนะครับผมทำให้ผมนึกถึงรูปแบบการเรียนรู้สมัยใหม่ที่เราเรียกว่า twenty-first century skill นะฮะหรือทักษะสำหรับบัณฑิตที่จะมีการทำงานในอนาคตว่าจะต้องมีทักษะเด่นทางด้านไหนบ้างผมนำมาสักหกด้านก็แล้วกันตามตามด้านของกล่องด้านแรกก็คือบัณฑิตจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะครับความคิดสร้างสรรค์จริงๆแล้วมันเป็นทักษะที่ควรจะมีอยู่ในคนทุกคนหรือบัณฑิตทุกๆคนแต่ในอนาคตมันจะสำคัญมากก็ตรงที่ว่าแรงงานทั่วๆไปเนี่ยนะครับจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรมากขึ้นดังนั้นโลกหรือสังคมจะต้องการบัณฑิตที่มีความคิดกล้าริเริ่มสร้างสรรค์กล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นสำหรับทักษะด้านที่สองก็คือการคิดเชิงระบบบัณฑิตทุกคนเนี่ยนะครับเมื่อเราไปทำงานแล้วเนี่ยเราจะพบว่าปัญหามากมายมหาศาลนะครับจากการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราจะต้องแก้ไขด้วยการนำข้อมูลแวดล้อมมาประมวลผลเพื่อจะใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบมันจะทำให้การแก้ปัญหานั้นง่ายขึ้นไม่สเปะสปะสำหรับด้านที่สามก็คือเรื่องของการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่นในอนาคตนั้นเนี่ยรูปแบบการทำงานเป็นทีมยังคงจำเป็นอยู่แล้วก็จะสำคัญมากขึ้นการมีปฏิสัมพันธ์ทำงานร่วมกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีและให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนั้นถือเป็นทักษะที่สำคัญอันหนึ่ง ทักษะด้านที่สี่ก็คือความรู้พื้นฐานด้านข้อมูลข่าวสารข้อมูลข่าวสารในอินเทอร์เน็ตนั้นมีปริมาณมากมายมหาศาลแต่ว่าบัณฑิตในอนาคตตามหลักของ twenty-first century skill นั้นเนี่ยถูกระบุไว้ว่าจะต้องสามารถใช้ข้อมูลข่าวสารนั้นได้อย่างเป็นประโยชน์ทักษะด้านที่ห้าก็คือความรู้พื้นฐานในเรื่องของการใช้สื่อเราอาจจะรู้รู้จักและคุ้นเคยกันดีอยู่ในแง่ของการใช้ PowerPoint นะครับแต่ว่าบัณฑิตในอนาคตนั้นจะต้องมีทักษะมากกว่า PowerPoint อาจจะต้องรวมไปถึงการสามารถใช้การผลิตสื่อโดยเฉพาะอย่างสื่อวิดีโอได้อย่างมีประสิทธิภาพทักษะด้านสุดท้ายคือทักษะด้านที่หกนะครับก็คือพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศไม่ว่าจะเป็นพวกสมาร์ทโฟนนะครับที่เล็กลงเบาลงประสิทธิภาพสูงนะครับรวมถึงแท็บเล็ตหรืออาจจะเป็นโน้ตบุ๊กเน็ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่ device ต่างๆเหล่านี้เนี่ยบัณฑิตควรจะต้องสามารถนำมันมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นนี่คือทักษะ ทางด้าน twenty-first century skill ทั้งหกด้านนะครับที่เราสามารถจะเชื่อมโยงกับกล่อง B Talk อันนี้ได้ด้วยครับ